แบบฝึกอ่าน อ่านคำยาก พงศาวดารอ่านว่าพงศาวดาร ปาฏิหาริย์อ่านว่าปาฏิหาริย์ พระบาทสมเด็จอ่านว่าพระบาทสมเด็จ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวอ่านว่าพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชวินิจฉัยอ่านว่าพระราชวินิจฉัย วาจาสิทธิ์อ่านว่าวาจาสิทธิ์ พระเจ้าพันธุมสุริยวงศ์อ่านว่า พระเจ้าพันธุม สุริยวงศ์ ราชศัตรูอ่านว่าราชศัตรู กิตติศัพท์อ่านว่ากิตติศัพท์ พระเจ้าศรีจันทราธิบดี อ่านว่าพระเจ้าศรีจันทราธิบดี วีรบุรุษอ่านว่าวีรบุรุษ ราชอาณาจักรไทยอ่านว่าราชอาณาจักรไทย ประดิษฐานอ่านว่าประดิษฐาน พระเจ้าปาลรัตน์อ่านว่าพระเจ้าปาลรัตน์ แบบฝึกอ่าน อ่านคำยาก พงศาวดารอ่านว่าพงศาวดาร ปาฏิหาริย์อ่านว่าปาฏิหาริย์ พระบาทสมเด็จอ่านว่าพระบาทสมเด็จ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวอ่านว่าพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชวินิจฉัยอ่านว่าพระราชวินิจฉัย วาจาสิทธิ์อ่านว่าวาจาสิทธิ์ พระเจ้าพันธุมสุริยวงศ์อ่านว่า พระเจ้าพันธุม สุริยวงศ์ ราชศัตรูอ่านว่าราชศัตรู กิตติศัพท์อ่านว่ากิตติศัพท์ พระเจ้าศรีจันทราธิบดี อ่านว่าพระเจ้าศรีจันทราธิบดี วีรบุรุษอ่านว่าวีรบุรุษ ราชอาณาจักรไทยอ่านว่าราชอาณาจักรไทย ประดิษประดิษฐานอ่านว่าประดิษฐาน พระเจ้าปาลรัต อ่านว่าพระเจ้าปาลรัต